ก็ตอนนี้หลังจากที่ขึ้นรถ มา เพื่อที่จะต่อไปที่ของข่อยนะครับ ก็มีอุบิเหตุนิดหน่อยคือว่าตอนนี้ก็นั่งรอเรือกันอยู่ ก็ยังไม่ทราบว่าจะมาเมื่อไหร่ว่าของนี้ก็ลำเลียงลงหมดแล้วเตรียมที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ยขณะที่เรากำลัง รอเรืออยู่มันก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ว่า มัน มันมาตรงกับ เรื่องเล่าใน Facebook มาก นะครับ ก็คือว่า คนไทยด้วยกันเนี่ยเวลา คนหนึ่งเนี่ยยื่นมือเข้าไปช่วย แต่คนหนึ่งมันก็พยายามจะดึงออก ไปเรื่อยๆ บางทีบางครั้งผมคิดว่า เรือเนี่ย น้ำมันถังเนี่ยผมตีให้เต็มที่เนี่ยพันหนึ่ง น้ำมันหนึ่งถังเนี่ยคุณวิ่งได้ประมาณเป็นสิบรอบที่จะเข้าไปส่งคนที่เขาเดือดร้อน เขาต้องการที่จะเข้าไปดูบ้าน ที่น้ำกำลังท่วม ต้องการที่จะเข้าไปดู สิ่งของที่เขาหามาด้วยเหงื่อของเขา ที่มันกำลังจมอยู่ในน้ำแต่ก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย มันก็เอาเวลาเนี่ยเอาโอกาสเนี่ยไปใช้สำหรับการหากินเป็นรายได้ส่วนตัวซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเอาความคิดตรงนี้มาจากไหน ในขณะที่บางคนเนี่ยช่วยทุกวิถีทางพยายามขับรถช่วยพยายามขน เอ่อ ขนน้ำขนอะไรไปช่วย แต่อีกคนหนึ่งก็กำลังที่จะตักตวงเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองให้มากที่สุดจากความทุกข์ของคนอื่น การกระทำเราเนี่ยผมว่ามันไม่น่าเกิดขึ้น กับสังคมไทยที่มันกำลัง มันกำลังประสบปัญหา มันกำลังมีปัญหากันอยู่ น้ำตาคนไทยเนี่ยมันมากพออยู่แล้วเราไม่น่าที่จะไปทำให้มันไหลเพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อกี้เนี่ย เท่าที่ผมจับความได้เนี่ยก็คือว่าจากจากตรงนี้นะจากตรงนี้ แล้วก็ขี่เข้าไปหน่อยเนี่ยเลี้ยวไปทางขวานิดนึงจะเจอหมู่บ้าน ระยะทางผมคิดว่าไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินสามกิโล เขาถูกเก็บแปดร้อยบาท
มีล้อด้วย มีล้อด้วย
ผมคิดว่า ไม่ว่าจะเรือหรือรถหรือเครื่องบินน้ำมันเนี่ยไม่น่าจะใช้ถึงแปดร้อยบาท เพียงแค่รอบเดียว ที่ที่คลิปเนี้ยต้องการจะบอกว่า อยากจะให้ไปโพสต์ใน Facebook แล้วก็บอกให้เห็นว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงๆที่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆมันซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้น ใครเห็นใครก็ต้องเซ็ง เป็นอะไรที่น่าเหนื่อยมาก ผมอยากให้คนที่ได้เห็นคลิปเนี้ยได้รู้ว่า คนประเภทนี้มันมีอยู่ในโลกจริง แล้วมันก็ยังไม่ตายไปหมด แล้วมันก็กำลังจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ผมเจอแล้วมันทำให้บางทีใจที่เราอยากไปช่วยคนอื่นมันก็ลดน้อยถอยลงไปแต่ว่า ที่บางครั้งเราก็อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดแต่พอมันมาเจอเหตุการณ์อะไรที่มัน รู้สึกว่าเราทำไปแล้วมันก็เหนื่อยเปล่ามัน มันก็แย่เหมือนกัน เอ่อ มันก็ไม่มีอะไรจะพูดมากครับว่าแค่อยากจะบอกว่า ในสังคมเนี้ย เมื่อมันมี กรรมกรก่อสร้าง มันก็มีปลวก ที่กัดกินบ้านให้พังได้เหมือนกัน อยากจะบอกแค่นี้โอเค